สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับช่องเสี่ยพจน์พาลุยนะครับ วันนี้เรามาเปลี่ยนสายพานครับ สายพานตัวเดียวรื้อทั้งระบบสายพานครับ <coughs> เดี๋ยวพาไปดู นี่ครับ เจอมาเปลี่ยนสายพานเส้นใน สายพานพัดลม <coughs> ดูครับรื้อหมดเลย รื้อมาตั้งแต่แผงหน้าแผงหลัง มาจนถึง โอ้โห สุดยอดครับ นี่ฮะ สายพานตัวเดียวจริงๆ รื้อทั้งระบบ เห็นมันแตกครับเลยแบบกลัวมันไปพังหน้ากลัวมันไปขาดหน้างานก็เลย จำเป็นต้องเปลี่ยนครับ <coughs> ก็ได้ออกไปซื้อมาแล้ว นี่ครับ ก็เลยใช้เป็นฟันปลาไปเลย ของมิตซูไปเลยครับ โลโก้แดงครับ <coughs> ราคาก็ หลักร้อยครับ ใช้ไปก่อน เพราะตัวนี้มันไม่ค่อยได้ ใช้แรงอะไรมากมายครับ ก็เลยใช้ตัวนี้ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวไปกระใส่กันเลยครับทีนี้ เดี๋ยวดูวิธีใส่กันนะครับ ว่าจะรื้อเยอะแค่ไหน อ่ะ ไปดูกันเลยเพื่อนๆ นี่ครับ ใส่ก็จะประมาณนี้ ต้องรื้อออกมาก่อน นี่ แล้วก็ ปรับตัวนี้มาครับ เข้าไปแล้วก็ ให้ตรงรูนะครับ ต้องคอยพยุงไว้นะครับ หนักมาก นี่ ใช้บล็อกเลยทีนี้ ปึ๊บ ใส่สายพานเข้าไป นี่ก็ <coughs> เสร็จเรียบร้อยครับ สายพานตัวนี้ <coughs> ก็จะประมาณนี้ ก็ไล่ใส่สายพานกันเลยทีนี้ครับ โอเค นี่ครับเพื่อนๆ สายพานจะอยู่ข้างในตัวนี้ จะเป็นสายพานใบพัด พัดลมนะครับ หรือต้องรื้อหมดครับเนี่ย รื้อออกมาหมดเลย สายพานต้องอยู่ข้างในต้องเอารื้อสายพานชุดนี้ออกหมดเลย แล้วก็ชุดหน้าอีก อือหือ กลัวจะไปลำบากไอ้ ตอนที่เราลงเกี่ยวครับ อันเก่าก็เดี๋ยวเอามาให้ดูครับ นี่ครับเพื่อน อันเก่าก็จะแตกประมาณนี้ นี่ฮะรอยแตก พอดีเห็นพอดีครับ อย่างอื่นที่อื่นก็ไม่มีปัญหา เส้นเก่า นี่ <coughs> เอาให้แบบ ตัวในสุดเราต้อง เอาให้จบครับ ถ้าไม่จบนี้ถ้ามาลื้อนี่หลายชั่วโมงครับ มา ประกอบกันต่อครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ใส่ตัวนี้ก่อนครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่เลย นี่ สายพานตัวนี้ก็ใช้มาสามปีแล้วนะครับ แต่ว่าเบอร์เดียวกันกับที่ผมเปลี่ยนออกตัวข้างใน เพราะมีอีกเส้นหนึ่งที่ใช้การได้ หมุนไปอีกล็อกหนึ่งสิครับท่าน ทำคนเดียวครับ จะลำบากหน่อย อ่ะ โอเค นี่ก็มานี่ ครับ ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวก็จะประกอบตัวนี้ จะเข้ายากนิดนึงครับเพื่อน นี่ แล้วเราถอดบ่อยก็ สบายครับแต่ตัวนี้ยังไม่เคยถอด เนี่ยปัญหา พวกนี้ก็ยากพอสมควรนะครับ ใจเย็นๆพวกนี้ เป็นอันว่าเสร็จครับเพื่อนๆ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนสายพาน ตัวใน <coughs> เดี๋ยวก็ตึงสายพานอะไรก็เสร็จครับ โอเคครับเพื่อน คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับ พามาดูเจ้ายันม่าแปดสิบห้าแรงเปลี่ยนสายพานพัดลมกัน ชอบคลิปนี้ก็ กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ